สวัสดีครับ มื้อนี้ยามบ่ายๆ นะครับ ครูมวลชนมางัวกินน้ำ ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวคอกครูมวลชนนะครับ ว่ามีจักโตแน่ เอาแนะนำคอกของนี่ละ พอได้พี่น้องได้เบิ่งได้แยงนะครับ ว่ามี อันนี้เฮามาเบิ่งแม่แหล่นะครับ แม่ขาวใหญ่ แม่นี่ แม่ขาวใหญ่แม่นี่นะครับ เซิงแล้วครับ เซิงแล้ว แต่ว่าบ่ทันรู้จักว่าสิติดบ่ติด เซิงแล้ว 3 เดือนแล้วนะครับ อันนี้คือแม่ขาวใหญ่ เบิ่งท้ายเบิ่งหยังเอาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแข้งเบิ่งขาเอา นี่แหละครับ ความสูงประมาณ 160 บวก 65 ถึง 70 พุ้นล่ะครับ สำหรับงัวแม่ขาวแม่นี่นะครับ ขายลูกมันออกไปแล้วครับ ลูกมันสีแดง อันนี้คือตัวแรกของครูมวลชนนะครับ เบิ่งหน้าเบิ่งตาเอา เนี่ย นี่แหละครับ ต่อมาก็มาเบิ่งครับนี่ นี่แม่กับลูกนะครับ ลูกอยู่คนละหม่อง ลูกอยู่คนละหม่องเนี่ย เบิ่งแม่นี่บัด ลูกเถิกครับ สีแดง นี่งัวแม่นี่นะครับ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อนะครับ เบิ่งแข้งเบิ่งขา บ่มีตำหนิหยังดอกครับ บ่ถกบ่ถอน หนึ่งครับ นี่คือแม่กับลูก นี่แหละครับลูกเพิ่น งานน้ำก้น สำหรับแม่นี่ก็สูงประมาณ 130 30 กว่าครับ แม่นี่ นี่ลูกเพิ่น ลูกเถิกครับ สูงประมาณเมตรกว่าๆ นี่ละ นี่ลูกเถิกสีแดง กลับมาเบิ่งอีกตัวหนึ่งนี่ เอามามื้อเช้านี่ครับ เอามามื้อเช้านี่ ย่างวนอยู่นี่นะครับ เพิ่นนี่ งัวเถิกครับ กำลังสิเป็นหนุ่ม สูงประมาณ 130 ขึ้นครับ เถิก สีกับบ่แดงเข้มนะครับ สีแดงอยู่นะครับ สำหรับตัวนี้ ไหนล่ะ ลูกไส้ ลูกไส้ ข่อยขวมคู่ไปทางไหนน้อบาดนี้น้อ หล่าเอ้ย อยู่ทางไหนน้อ พี่ครับ อยู่ทางพี่ว่ะ เพิ่นขวมคู่หน้าคู่แท้มาทางพี่ นี่แหละครับ สีลายแฟนซี กินหญ้าก็ดี กินเฟียงก็ดีครับ เบิ่งท้ายเบิ่งหัวเอา เบิ่งแข้งเบิ่งขาเอาครับ นี่มาเล่นนำอ้าย ตัวน้อยๆ มาเล่นนำอ้ายลูกแม่นั่นแหละครับ นี่ยามนี้แหละครับ ก็งัวกินน้ำแล้ว ก็กินหญ้าจักหน่อยก็ได้เข้าคอก นี่คือตอนนี้ที่คอกครูมวลชนมีอยู่นะครับ มีงัวอยู่ห้าโตนี่แหละ คันพี่น้องสนใจก็ทักมานะครับ หาถืกอกถืกใจ ก็ทักมาทางครูมวลชนครับ 092 751 1155 นะครับ ฝากพี่ตอนน้องไว้ สำหรับวันนี้นะครับ ครูมวลชนการแนะนำงัวคอกเจ้าของ ขอขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ